สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา Pointer ไว้ใช้งานในห้องประชุมนะครับ แล้วก็เป็น Pointer แบบที่ไม่ต้องใส่ถ่านเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คุ้ม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมมิสเตอร์พีเคนะครับ กับรายการ มิสเตอร์ พี เค รีวิว นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมารีวิวเจ้า Pointer นะครับ อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของงานประชุม หรือเอาไว้ชี้โดยใช้เลเซอร์นั่นเองนะครับ ก็ลักษณะหน้าตาของแพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สีนะครับเขาก็จะมีหลากหลายสีนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีสีดำมาแนะนำนะครับ ก็คือเจ้าตัว เอส สิบ นะครับ อาร์ เอฟ ทู สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ความไกลนะครับได้ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับกำลังไฟอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็ความยาวนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง มิล แล้วก็ความสูงอยู่ที่ สิบสี่ มิลนั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง Windows Mac โอ เอส Linux แล้วก็ Android นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันว่าเป็นยังไง วันนี้ผม เพิ่งสั่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวมารีวิวพร้อมกันเนาะ โอเคครับ หลังจากที่เราแกะออกจากกล่องแล้วนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือความยาวนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ความกว้าง ยี่สิบสอง เซน แล้วก็ความสูง สิบสี่ มิล เอ่อ สิบสี่ มิลนะครับ ยี่สิบสอง มิล แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลนะ นี่ครับ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ ก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวคู่มือการใช้งานนะครับ นี่คู่มือการใช้งานก็จะบอกว่าปุ่มอะไรทำอะไรยังไงแบบไหนนะครับ เป็นระบบชาร์จนะครับ ไม่ได้ใส่ถ่านเหมือนสมัยก่อนละ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวสายชาร์จนะครับ ก็จะเป็นหัว Type C ยู เอส บี นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีหัวชาร์จ หรืออะแดปเตอร์ก็สามารถเสียบชาร์จได้เลย หรือเราจะใช้พวก power bank อะไรชาร์จก็ได้ในกรณีฉุกเฉินเนาะ ส่วนในกล่องก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีแค่นี้ก็ถือว่าเขาทำแพ็กเกจมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันว่าเราใช้งานกันยังไงนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูในภาพรวมกันก่อนนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นสีดำเนาะ ตัวด้านบนเนี่ยนะครับเขาจะมีปุ่มนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือแสงนะครับ ก็คือเป็นแสงเลเซอร์นะครับ บางตัวก็สีเขียว บางตัวก็สีแดงนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเลเซอร์สีแดงเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมเกี่ยวข้องกับ PowerPoint หรือว่าการนำเสนอนะครับ ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะไรเงี้ย ก็จะเกี่ยวข้องกับการเพิ่มสไลด์ สไลด์บนสไลด์ล่างอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นปุ่มบวกลบนะครับ บวกลบนี่ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับพวกเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ถัดมาด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหัวชาร์จแบบ ยู เอส บี นะครับดีรูชาร์จแบบ ยู เอส บี แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ การใช้งานเนาะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไร ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของอ่าตัว Wireless ยู เอส บี นะครับ เอาไว้เสียบกับอุปกรณ์ นะครับ ในกรณีที่เราจะใช้ควบคุมผ่าน โน้ตบุ๊กหรือว่าควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์โดยการใช้รีโมทตัวนี้นะครับ ก็ต้องเอาตัว Pointer หรือว่าตัว ยู เอส บี Wireless ตัวนี้นะครับ ไปเสียบกับอุปกรณ์นั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่ามันใช้งานได้จริงไหม แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ อาจจะมืดๆหน่อยเนาะ นี่ครับเนี่ยสะท้อนแสง มานะครับ ก็วิธีการใช้งานก็ถอดเอาเจ้าตัว Wireless ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ที่ควบคุมเจ้าตัว Pointer เนี่ยนะครับ ไปเสียบไว้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เราจะใช้ทำการควบคุมนั่นเองนะ โอเค โอเคครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ก็ในเรื่องของปุ่มเนี่ยนะครับ เขาจะมีอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่นี่นี่ นี่ครับ ขอซูมนิดนึง อ่ะ นี่ครับ ปุ่มตรงนี้มันจะเป็นเปิดปิดนะครับ ถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยไฟตัวนี้จะขึ้น เห็นไหม จะมีกำลังไฟบอกว่าตอนนี้อุปกรณ์ที่คุณใช้งานอยู่นะครับกำลังวัตต์เหลือเท่าไหร่ ไฟเหลือเท่าไหร่ ใช้งานได้เท่าไหร่นะครับ เนี่ย อันนี้ ทีนี้เวลากดแสงนะครับ แสงก็จะออกเป็นสีแดงๆ เห็นไหม นี่ครับ เห็นไหม นู่นนู่นนู่น อ่ะ โอเค นี่คือในห้องนอนผมแล้วกันเนาะ ทีนี้เรามาเรามาปิดไฟนะครับ ดูว่าแสงมันจะได้ขนาดไหนเนาะ อันนี้แสงแบบมืดๆเลย เห็นไหม นี่ครับ อันนี้คือในกรณีที่เป็นพวก การประชุมหรือผู้บริหารต้องการอยากจะชี้ให้กับคนที่ประชุมได้ทราบอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ผมซื้อมาใส่ในห้องประชุมนะครับ เพื่อจะให้ท่านผู้บริหารเนี่ยได้ทำการใช้งานในที่ประชุมนะครับ ก็เลย สั่งมาแล้วก็เอามารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะ นี่ครับนี่เห็นไหม อันนี้คือแบบเปิดไฟยังสว่างขนาดนี้นะครับเนี่ย ถัดมานะครับไอ้ปุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ สไลด์นะครับอ่ะนี่เห็นไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกัน ก็อยากจะรู้ว่ามัน มันใช้งานยังไงเหมือนกันอ๋อนี่ครับ มันสามารถควบคุมนี่ครับเห็นไหม เราควบคุมผ่าน ผ่านจอได้เลยนี่นี่นี่ โอเค ทีนี้เราก็จะ ก่อนอื่นคือระบบอ่ะก็คือเราต้องเราต้องปล่อยให้มันเป็นเต็มจอก่อน นะครับนี่เห็นแบบนี้นะครับทีนี้เราก็กดบนล่างได้เลยนะนี่ครับ present ไปได้เลยนะนี่ ก็เหมาะสำหรับใครนะครับที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการประชุมนะครับหรือว่าหน่วยงานที่ต้องการอยากเอาไปใช้นะครับในเรื่องของการประชุมในเรื่องของ อาการให้ผู้บริหารนะครับ ชี้ในจอให้เราได้เห็นอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนในเรื่องของตัว ข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นการ crop นะครับส่วนในเรื่องของ บวกลบตรงนี้อ่านะครับเห็นไหมจะมีเสียงเห็นไหม นี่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 สามารถควบคุมเสียงผ่าน นี้ได้เลยนะ อ่าโอเค ก็ในส่วนของ อ่ะในส่วนของเจ้าตัว pointer ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็สามารถ พูดไปแล้วก็กดแล้วก็พูดไปได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งคลิกนะครับก็คือเราสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าจะซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนะครับนี่เห็นไหม ก็สมมุติว่าถ้าเราไป ประชุมสัมมนาหรือว่าเราไป present งานเนี่ยเราก็ถือเจ้าเจ้านี้ไปเราก็สามารถที่จะ ควบคุม ได้เลยนะครับว่าเราอยากจะ พูดอะไรแล้วก็ นี่ได้เลยนะครับก็จะเป็นการนำเสนอที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนาะ สำหรับวิธีการใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ หลักๆเลยก็คือเป็นการควบคุมนะครับระยะไกล สอง ก็คือมีเลเซอร์นะครับ เป็นแสงเลเซอร์ออกมาเพื่อจะเป็นแทนชี้นะครับ ให้เรารู้ว่าเนี่ยคือจุดนี้จุดนี้นะครับ หรือถ้าสมัยก่อนเราต้องเดินไปหน้าจอแล้วก็เอาไม้เรียวเคาะนะครับ แต่ทุกวันนี้มันเป็นระบบเลเซอร์ละนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เราไม่ได้ต้องซื้อถ่านเหมือนแต่ก่อนละนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ ชาร์จแบบ หัวแบบ Type C เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้เมาส์ก็ได้เนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Pointer นะครับ เอส สิบ นะครับ อาร์ เอฟ ทู สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมีไฟไฟบอกด้วยนะครับ ว่าอุปกรณ์ของเรานะครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการบริหารได้ว่าเราจะใช้หรือเราจะชาร์จก่อนเนาะ ครับ ส่วนการใช้งานระยะยาวเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกไหมนะครับ หรือว่าทำงานได้ดีไหมนะครับ คุณภาพในภาพรวมของตัวนี้จะเป็นยังไงเนาะ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง เดี๋ยวขอเอาไปใช้งานก่อนละกันนะ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คุณสมบัติก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะเป็นทั้งอุปกรณ์เลเซอร์ชี้ แล้วก็ควบคุมในเรื่องของอ่าการประชุมหรือว่าการนำเสนอนะครับ ประชุมสัมมนาอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถควบคุมระบบเสียงโดยใช้ ตัวเครื่อง pointer ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปใช้เมาส์หรือว่า ควบคุมจากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะได้สินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปให้ แล้วก็ลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าให้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็จะเป็นตัว Pointer ที่ดัดแปลงนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นและประโยชน์หลากหลายมากขึ้นกว่ากว่าเก่านะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.